Hello everyone, how are you today? โอเค สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูแนนนะคะ เป็นคลิปที่ 6 แล้วนะคะ ก็เด็กๆนะคะ หลายๆ ครั้งนะคะ ที่เรามีโอกาสพบกันในทางออนไลน์ ก็คุณครูเชื่อว่าเด็กๆ น่าจะได้รับสิ่งดีๆ กลับไปนะคะ เมื่อดูคลิปวิดีโอของคุณครู CDP มหาชนะชัยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะมีเรื่องราวดีๆนะคะ ให้เด็กๆ ได้รับชมด้วยกันนะคะ ถ้าอยากรู้แล้วเดี๋ยวเราจะไปพบกับบทเรียนแบบ สั้นๆให้กับเด็กๆ ได้จดจำได้ง่ายๆ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย สำหรับวันนี้นะคะเราจะไปรู้จักกับคำว่า emotion นะคะ emotion หมายความว่าเป็นการแสดงอารมณ์และความรู้สึกของคนนั้นๆนะคะ ซึ่งอารมณ์เหล่านี้นะคะจะแสดงออกในสีหน้าท่าทางของบุคคลนั้นๆนะคะ เราถึงจะสามารถรู้ว่าเขากำลังรู้สึกอย่างไรนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะนำเด็กๆทุกคนนะคะ พาไปรู้จักคำศัพท์ที่ในเรื่องของ emotion นะคะ ทั้งหมด 4 คำด้วยกันนะคะ เพื่อให้เด็กๆจำได้นะคะ เป็นคำง่ายๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไปพบกับบทเรียนในเรื่องของ emotion ด้วยกันเลยค่ะ ไปกันเลย
Happy, happy. Sad, sad. Angry, angry. Sleepy, sleepy.
โอเคเด็กๆทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนเกี่ยวกับ emotion ทั้ง 4 คำด้วยกันนะคะ emotion ที่ 1 นะคะก็คือคำว่า happy นะคะ happy เด็กๆเห็นไหมคะ สีหน้าของ รูปทรงนั้นก็คือมีรอยยิ้มด้วย แสดงว่า happy หมายถึงมีความสุขนั่นเองนะคะเด็กๆ แล้วก็ส่วนใบหน้าที่ 2 นะคะ ออกเสียงว่า sad นะคะ แล้วก็มีน้ำตานั้นไหลลงมาด้วยนะคะ แล้วก็หน้าตาไม่ค่อยมีความสุขเลย นั่นหมายถึง เศร้านั่นเองนะคะ หรือเสียใจนะคะ แล้วก็อันที่ 3 นะคะ ใบหน้าที่ 3 นะคะ บอกว่า angry นะคะ หรือเด็กๆเคยได้ยินคำว่า angry bird ใช่ไหมคำว่า angry bird ก็หมายถึงนกตัวนั้นกำลังโกรธอยู่นะคะ แสดงว่าท่าทางของเขานั้นรู้สึกไม่ค่อยชอบนะคะ รู้สึกโกรธขึ้นมานะคะ แสดงสีหน้าท่าทางอย่างไม่พอใจออกมานะคะ นั่นคือคำว่าโกรธนั่นเองนะคะ แล้วก็ใบหน้าสุดท้ายนะคะ รู้สึกใบหน้านี้ไม่ค่อย อิ่มนะคะ แสดงว่าเป็นใบหน้าที่รู้สึกต้องการนะคะ ก็คืออยากที่จะนอนใช่ไหมคะ เป็น sleepy นั่นเองนะคะ sleepy ก็หมายถึงเขาอยากที่จะนอนนั่นเองนะคะ เด็กๆนะทุกคนจำได้ไหมคะ เรามาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะคำที่หนึ่ง happy คำที่สอง sad คำที่สาม angry คำที่สี่ sleepy โอเคเด็กๆนะคะคุณครูเชื่อว่าเด็กๆน่าจะจำได้นะคะ อย่าลืมนะคะ เป็นคำศัพท์ที่ง่ายๆที่เด็กๆสามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ถ้าเด็กๆจำได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมสำหรับสัปดาห์นี้ด้วยกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ โอเคนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะคุณครูก็มีกิจกรรมใหม่มาให้เด็กๆทำด้วยกันนะคะ เด็กๆจะสังเกตเห็นว่า รูปยิ้มนะคะ รูปลักษณะของอีโมจินะคะ หรือ emotion นะคะ ที่คุณครูได้มอบให้กับเด็กๆทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างกันก่อนนะคะ ว่าตัวอย่างนั้นเป็นอย่างไรนะคะ อันดับที่1นะ ให้เด็กๆนะคะระบายสี ของรูป emotion นะคะ ทั้งหมดเลยนะคะมีมงกุฎด้วยนะคะ แล้วก็คุณครูมีข้อความด้วยนะคะเขียนว่า happy นะคะ ก็คือมีความสุขเนาะครูจะขอแนะนำก่อนนะคะ แล้วก็ต่อไปอันนี้อ่านว่า sad นะคะ ก็คือเสียใจนะคะดูลักษณะใบหน้านะคะ ก็นี่คือความหมายของมันนะคะ แล้วก็อันที่3คือ angry นะคะ angry ก็คือ การที่ใบหน้านั้นโกรธนะคะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ ก็คือ sleepy นะคะ ก็คือง่วงนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้จะให้เด็กๆทุกคนนะคะ มาทำกิจกรรม ใบหน้าที่เปลี่ยนไปทั้ง 4 อันด้วยกันนะคะ โอเค เราไปรับชมขั้นตอนวิธีการทำได้เลยค่ะ เด็กๆนะคะ วัสดุที่หรืออุปกรณ์นะคะ ส่วนที่คุณครูได้มอบให้กับเด็กๆนะคะ ก็คือคุณครูได้ให้กับเด็กๆ ก็คือมีใบหน้าทั้ง 4 ใบหน้านะคะ ให้เด็กๆนะคะระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วก็ ให้ระบายสีสันเพื่อเป็นการบ่งบอกสีหน้าของทั้ง4รูปด้วยนะคะ ก็คือ ที่คุณครูให้นะคะสีกระดาษทั้งสีขาวทั้ง4อันนะคะ แล้วก็คุณครูมีกระดาษแข็งนะคะ เพื่อจะติด ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ แล้วก็มี ไม้ไอติมนะคะ เพื่อเป็นการ จะสะดวกในการจับเนาะ อันดับที่1นะคะ ถ้าเด็กๆระบายสีเสร็จแล้วนะคะ กระดาษของคุณครูนะคะ คุณครูจะพับครึ่งอย่างนี้นะคะ ให้กับเด็กๆอยู่แล้วนะคะ สังเกตว่าในกระดาษด้านหลังนะคะ จะมีกาวสองหน้านะคะ กระดาษใบไหนที่มี กาวสองหน้าสองอันนะคะ ให้ยึดเป็นอันที่1นะคะ แล้วก็นอกนั้นนะคะจะมี กาวสองหน้านะคะ เพียงชิ้นเดียวเท่านั้นนะคะ อันนี้จะติดอันไหนก็ได้นะคะ อันไหนขึ้นก่อนก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเหมือนกันนะคะ มีกาวสองหน้านะคะ อยู่หนึ่งด้านนะคะ ทั้งหมด อันนี้ครูใช้เป็นกระดาษหน้า2ด้วยนะคะโอเคนะคะแต่อย่าลืมอันดับที่1ก็คือให้เลือก กระดาษใบหน้าที่มีสติกมี กาวสองหน้านะคะทั้งสองด้านนะคะให้เด็กๆเลือกส่วนที่เป็น มีกาวสองหน้าสองด้านนะคะเป็นอันที่1นะคะอันดับที่1ก็คือให้เด็กๆพับอย่างนี้นะคะวิธีการพับ วิธีการติดนะคะเราจะเริ่มต้นด้วยการพับกระดาษก่อนนะคะให้เป็นครึ่งวงกลมแบบนี้ที่คุณครูทำให้เด็กๆแล้วนะคะเด็กๆก็ลอก กาวสองหน้าออกนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็เอา ใบที่2นะคะอันไหนก็ได้นะคะคุณครูจะเลือกเอาแทรกก่อนนะคะแล้วก็วิธีติดนะคะให้ส่วนด้านล่างนี้ตรงกันนะคะกับด้านล่างนะคะก็คือติดไปเลย ยึดที่ด้านล่างแล้วกันเนาะอย่างนี้นะคะ เนี่ยเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็ลอกสติกเกอร์นะคะ โอเคหรือกาวสองหน้านะคะสติกเกอร์ที่ติดไว้นะคะอย่างนี้นะคะ ต่อไป ครูก็จะเอาคำต่อไปนะคะ ให้ส่วนด้านล่างนะคะมีลักษณะที่เท่ากันนะคะ โอเคก็อย่างนี้นะคะประมาณนี้แล้วก็หลังจากนั้นลอกอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวนะคะอันนี้ลอกยากนิดนึง โอเค เด็กอันที่4นะคะก็ติดไปเลยตอนสุดท้ายนะคะ โอเคแล้วก็ลอก นะคะกาวสองหน้าออก โอเคสุดท้ายมันก็จะติดกันอย่างนี้แล้วนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โอเคเรียบร้อยหลังจากนั้นนะคะให้เอากระดาษแข็งที่เราเตรียมไว้นะคะที่ครูมอบให้แล้วนะคะ มาติดส่วนให้มันเป็นฐานนะคะก็เป็นลักษณะนี้แล้วก็กะ อย่าลืมนะคะลอก กาวสองหน้าตรงนี้ด้วยนะคะคุณครูลืมนะคะโอเคนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นหน้าแรกนะคะ กับ ชิ้นสุดท้ายนะคะที่มีกาวแบบนี้นะคะเพราะว่าส่วนที่เหลือมันก็ติดกันแล้วนะคะ เราก็จะมาวาง ให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็กะเอานะลูก ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะให้มีขอบสีของกระดาษนิดนึงนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โอเค ก็จะสามารถเปิดได้เลยนะคะอย่างนี้ นี่นะคะ นี่นะคะ โอเคแล้วก็สามารถเอามาจับอย่างนี้ได้เลยนะคะก็เด็กๆก็อ่านข้อความไปด้วยนะคะเพื่อเป็นการจำนะคะว่า ใบหน้ามีความรู้สึกอย่างไรนะคะใบหน้าไปอย่างนี้ คุณครูมีคำอ่านให้นะคะอย่าลืมอ่านด้วยนะคะโอเคกิจกรรมก็เป็นลักษณะประมาณนี้นะคะนี่คือตัวอย่างของครูเนาะที่มอบที่ให้เด็กๆดูเมื่ออันที่1นะคะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ค่ะ โอเคเด็กๆทุกคนนะคะ เมื่อดูกิจกรรมของครูไปแล้วนะคะทำกันได้หรือเปล่าคะอย่าลืมนะคะถ่ายรูปกิจกรรมอย่างนี้นะคะ มาให้คุณครูดูด้วยนะคะขอรบกวนท่านผู้ปกครองนะคะ หรือพี่ CDP นะคะที่มีโทรศัพท์มือถือนะคะ ช่วยถ่ายรูปน้องๆ แล้วก็ส่งกลับมาให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วก็คุณครูหวังว่านะคะ เด็กๆจะมีความสุขนะคะ กับกิจกรรมของคุณครูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์ต่อไปเราจะมาพบกับคลิปวิดีโอใหม่ แล้วก็กิจกรรมใหม่ด้วยกันนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้คุณครูขอให้เด็กๆ ทุกคนมีความสุข แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปวิดีโอต่อไปของคุณครูด้วยนะคะ รวมถึงเพจ CDP มหาชนะชัยด้วยนะคะ เพื่อเราจะสามารถติดตามข่าวสารต่างๆของคุณครูได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ แล้วก็กิจกรรมใหม่ในสัปดาห์ต่อไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนและขอกล่าวคำว่าบ๊ายบาย สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะ